สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ มีแสงแดดนะคะ แล้วก็อากาศอุ่นขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีฝนบ้างนะคะ วันนี้เรามีอะไร วันนี้กบทำอะไรนะคะ วันนี้ก็คือตอนนี้เลยนะคะ กบกำลังห่อเกี๊ยวค่ะ เพราะว่ากบจะเอาไปกินกับเพื่อนบ้านค่ะ สำหรับเรื่องห่อเกี๊ยวก็เอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้กบมีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ มาฟังเรื่องของกบก่อนนะคะ คือวันนี้น่ะกบมีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายนะคะ ทุกคน คือหลังจากคลิปที่แล้วที่กบลงไปนะคะ กบก็กะว่ากบจะตัดต่อวิดีโอของกบต่อไปอีก ก็ไม่ได้ตัดค่ะ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายทำเลยนะคะ เพราะว่ามัวแต่ยุ่งๆค่ะ ยุ่งเกี่ยวกับอะไร ก็คือ พอกบตื่นเช้ามานะคะ กบก็ได้รับข่าวทางบ้านกบที่ประเทศไทยนะคะว่า พี่ชายกบโดนรถชน เป็นอุบัติเหตุนะคะ ระหว่างรถมอเตอร์ไซค์ของพี่ชายกบเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงนะคะ ไปชนกับรถ10ล้อค่ะ พวกรถเทรลเลอร์มั้งประมาณนั้นแหละ แต่ว่าเขาก็ยังวัยรุ่นอยู่นะคะ แล้วก็เขาก็จอดดู แล้วก็เขาก็ไม่ได้หนีไปไหน เขาก็พร้อมที่จะพูดคุยนั่นแหละค่ะ แล้วก็หน้ากล้อง เอ้ย หน้ารถเขาก็มีกล้องด้วยนะคะ แต่ว่าสรุปแล้วก็คือไม่ได้คุยกันกับพี่ชายกบ เพราะว่าพี่ชายกบเนี่ย ก็ไม่ได้ถึงกับ สลบ ไม่ได้เป็นที่หัว แต่ว่าเป็นที่ข้อมือค่ะ เป็นที่แขน พี่ชายกบเนี่ยตั้งแต่สมัยอายุสัก9ขวบ 9ขวบ 10ขวบ เป็นเด็กอยู่นะคะ เคยไปปีนต้นไม้ ต้นสมอนะคะ กบไม่รู้ว่ามีใครรู้จักต้นสมอไหม มันเป็นต้นที่แบบว่าอยู่ในโคกในป่าตามหัวไร่หัวนานะคะ เราจะชอบเอามากินกัน ตอนเป็นเด็กๆ พ่อแม่พาไปนอนนานะคะ ทุกคน พี่ชายก็พาไปหาปีนต้นไม้นี่แหละ พี่ชายเนาะก็อยากปีนให้น้อง ปีนขึ้นไปแล้วก็ตกลงมา แล้วก็แขนนี่หักตรงนี้ ตรงข้อศอกเนี่ยนะคะ ก็ดามเหล็กไป ก็กลายเป็นคนแขนไม่ตรงนะคะ พอเกิดอุบัติเหตุรอบนี้ เป็นที่เดิมค่ะทุกคน เป็นแขนฝั่งเดิมเลย แต่ว่า ไม่ได้เป็นตรงข้อ มาเป็นตรงข้อมือ ตรงข้อมือเนี่ย อุ้งมือ น่าจะเป็นช่วงที่กำลังกำคันเร่ง กำเบรกรถนะคะ แล้วรถ10ล้อชนจากข้างหลัง แล้วมันก็ทำให้มือตรงนี้ฉีก ก็ทำการเย็บไป 20 เข็มค่ะทุกคน นะคะ ก็ตกใจกันทั้งบ้าน พี่ชายก็มีสตินะ แล้วก็พี่ชายกบก็โทรหารถฉุกเฉินเนาะ โทร 1669 บ้านเรานะคะ แต่ว่าพอดีว่าก็ไม่มีเจ้าหน้าที่รับ เขาก็เลย พอดีว่าเด็กที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่แน่ใจว่าเป็นเด็กที่เป็นตัวก่อเรื่องหรือเปล่านะคะ ก็ไปบอกพ่อกับแม่กบว่าเกิดอุบัติเหตุ พ่อแม่กบนั่นแหละค่ะ ก็ได้เอารถเนี่ยไปรับพี่ชายกบแล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลกันเอาเองนะคะ พ่อก็เข้าผิดประตูเข้าให้เข้าประตูหน้าก็เข้าประตูหลังเข้าไปแล้วก็หา <laughs> ไปหาไอ้ตรงฉุกเฉินไม่เจอ จนพี่ชายกบได้เดินไปหาหมอเองนะคะ ทุกคนคือ จะเรียกว่าตลกก็ตลกแต่เรียกว่า ตกใจช็อกกันทั้งครอบครัวก็เรียกว่า ตกใจได้นะคะ ทุกคนก็พ่อแม่กบก็60กว่าแล้วนะ พ่อกบก็เคยเกิดอุบัติเหตุคือเด็กน้อยอ่ะ ขับย้อนศรมาเหมือนกันขับย้อนศรมาแล้วก็มาชนกับรถพ่อจากนั้นพ่อก็ไม่กล้าขับรถ แต่ว่ารอบนี้ก็คือ เกิดกับลูกชายตัวเอง แล้วก็ไม่มีใครอยู่บ้าน ไม่มีใครอยู่บ้าน เพราะว่าหลานเขยเนี่ยก็ไปทำงานเนาะหลานเขยมีปิกอัพแล้วก็กลับไปทำงานของเขา น้องเกดก็อยู่ที่ทำงานอยู่ที่อบต.ไม่มีใครอยู่ที่บ้าน พ่อก็เลยต้องรีบเอาลูกชายไปส่งนะคะ นั่นแหละ และพ่อก็เป็นคนที่กลัวค่ะ กลัวเลือดด้วยเห็นเลือดนี่คือแกแบบแกสั่นแล้วแกเหมือนจะเป็นลม นะคะ แกกลัวไปหมด ก็ถือว่าแกยังมีสติอยู่เพราะว่าแม่กบเป็นคนที่มีสติที่สุด แล้วก็ช่วยทั้งด่าทั้งพูดให้พ่อมีสติจนไปถึงโรงพยาบาลได้นั่นแหละค่ะ พูดถึงว่ามันเกิดอุบัติเหตุได้ยังไง ก็คือพี่ชายกบน่ะจะต้องไปจ่ายค่างวดรถให้คุณพ่อค่ะ ก็เลยขับรถไปในเลนของเรานี่แหละ ขับไปตรงๆ ข้างหลังก็จะมีรถ10ล้อตัวเนี้ยรถพ่วง ไม่แน่ใจว่าพ่วงหรือว่า10ล้อนะคะ อยู่ข้างหลัง ทีนี้ รถพ่วงมอเตอร์ไซค์มันก็ต้องกินเลนเข้ามา เราต้องวิ่งในเลนของรถใหญ่เนาะ ทีนี้มันมีข้างหน้าเด็กนักเรียน เราจะเรียกว่าเด็กนักเรียนหรือว่าเด็กวัยรุ่นนะคะสองคนที่เขานั่งซ้อนท้ายกัน แล้วก็เขาย้อนศรมาค่ะ แล้วพี่ชายกบเป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ <laughs> แกก็ไม่หยุดรถนะคะ แล้วแกเบี่ยงหลบมอเตอร์ไซค์พอเบี่ยงหลบมอเตอร์ไซค์ก็เลยไป ไอ้พ่วงรถมันก็เลยเข้าไปหารถ10ล้อรถ10ล้อเขาก็เลยเบรกไม่ทันค่ะเขาก็เลยเสยเอานะคะ นั่นแหละ กบก็เลยไม่แน่ใจว่าเด็กที่มาบอกให้พ่อแม่กบไปเอาพี่ชายกบไปโรงพยาบาลคือคนเดียวกันหรือเปล่านะคะ ก็เอาความผิดใครไม่ได้ตำรวจก็ยังไม่ไปถึงเราก็มาโรงพยาบาลก่อนทุกอย่างก็จบก็คือจ่ายเองค่ะ จ่ายเองนะคะนอนโรงพยาบาล2คืนคุณแม่ไปนอนเฝ้าเพราะว่าแม่กบมารัก รักลูกชายมากก็เลยไม่ให้คลาดสายตาก็เลยอยากไปนอนเฝ้าเองนะคะ และพ่อกบก็ ต้องเปลี่ยนมาเป็นเฝ้าวัวให้พี่ชาย มานอนเฝ้าวัวให้พี่ชาย แล้วลูกสาวกบเนี่ยก็ต้องเป็นคนไปรับไปส่ง แล้วก็ส่งข้าวส่งปลาให้กับแม่กบที่โรงพยาบาลคือวุ่นกันไปหมดเลยค่ะ กบก็โทรหาทั้งแม่คอหาทั้งพ่อคอหาทั้งแม่คอวิดีโอนะคะ แล้วก็หาลูกเกดด้วยนะคะ ก็ได้เอาเป็นว่าช่วยรักษาค่าพยาบาลกัน ช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลกันไป เพราะว่า ก็กลัวว่า พ่อแม่จะไม่มีเงินจ่ายนะคะ ก็เลยช่วยเหลือกันไปนะคะ นี่ก็คือเรื่องที่กบบอกว่าเป็นข่าวร้ายนะคะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ ต่อไปเป็นข่าวดีค่ะทุกคน หลังจากที่ตอนเช้าได้รับข่าวของพี่ชาย พอตอนเย็นเพื่อนบ้านกบค่ะ หลังข้างหลังเรานี้นะคะ ไม่ใช่หลังใหม่ที่เขามาซื้อนะคะ หลังเก่าเนี่ยค่ะ เขามาบอกว่าเขาอยากให้กบเนี่ยทำอาหารไทยให้กับเขานะคะ ในวันอาทิตย์นี้ค่ะ ซึ่งเป็นวันเกิดลูกชายเขาค่ะ อายุครบ 33 ปี ปีนี้ค่ะ แล้วก็อยากทำเซอร์ไพรส์ก็คือจัดเป็นทีมอาหารไทยค่ะ ก็เลยมาตอนเย็นๆค่ะมา แล้วก็มานั่งคุยกับ สามีกบนะคะ แล้วก็มีกบด้วย ก็เลยคิดเมนูว่าเขาอยากกินเมนูอะไรนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือกบไม่อยากไปซื้อของที่นาโมค่ะทุกคน เพราะว่าสามีกบน่ะไม่ได้ว่างไปเลยค่ะนะคะ ก็คือนานแล้วแหละตั้งแต่ที่กบทำคลิปว่ากบไปซื้อของเนาะ ก็ไม่ได้ไปซื้ออีกเลย ก็คือกบก็ไม่แน่ใจนะว่า กบจะมีเครื่องปรุงครบหรือเปล่านะคะ และเมนูกบก็ไม่ได้คิดเองนะคะ คือเขาบอกว่าเขาอยากกินปอเปี๊ยะ โอเคกบ มีแต่ไม่ได้มีปอเปี๊ยะที่เคยทำฟรีซไว้นะคะ กบมีแค่แผ่น แล้วกบก็มีแค่ไม่ถึง 30 แผ่นนะคะ เขาบอกว่าเขามีแค่ 4 คน โอเคสำหรับปอเปี๊ยะก็คือ โอเคเลย ไม่ต้องไปซื้อนะคะ แล้วก็เขาอยากมีซุปอยู่ 1 เมนู แล้วก็เขาคิดได้ว่าเขาเคยไปกินที่ ลูวาลาเนิฟเป็นร้านอาหารไทย เขาจำชื่อได้ว่าต้มข่านะคะ กบก็เลยนึกออกว่า อ๋อ ต้มข่าไก่แน่ๆ ก็เอารูปภาพให้เขาดู เพราะว่าเรา search หาในอินเทอร์เน็ต แล้วก็เอารูปภาพให้เขาดู เขาบอกว่าใช่ ก็คือแสดงว่าซุปเขาอยากกินต้มข่าไก่ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผัดกระเพราเนื้อค่ะ อันนี้เขาก็บอกว่าเขาอยากกิน อะไรที่มันเผ็ดๆที่เมื่อก่อนที่กบเคยทำให้เขากินน่ะ แต่เขาอยากกินเป็นแบบเนื้อหั่นที่ไม่ใช่เนื้อสับนะคะ เอาเป็นเนื้อแล้วก็เอาเผ็ดได้ด้วย เขาบอกว่าทุกคนในบ้านเขากินเผ็ดได้นะคะ อันนี้ก็คือโอเคเลยค่ะ แต่กบก็ยังไม่รู้ว่ากบจะผัดเนื้อใส่อะไรนะคะ ทุกคนนึกไม่ออกเนาะ เดี๋ยวค่อยไปนึกอีกทีนึงว่าผัดกระเพราฝรั่งน่ะเขาใส่อะไร เพราะว่าที่กบเคยเห็นที่ร้านข้าวใส่ก็จะมีมะพร้าวอ่อน ยอดมะพร้าวอ่อนเนาะ ถั่วใช่ไหมคะ แล้วก็ แครอท อะไรสักอย่างนี้แหละที่เป็นอาหารของที่นี่คือเราจะไม่ใช้เหมือนประเทศไทยนะคะ คือประเทศไทยคือเนื้อก็คือเนื้อเลยนะคะ แต่ว่าที่นี่น่ะเขาก็จะเป็นอาหารผสมกับผักบ้านเมืองของเขานะคะ แต่ก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องเป็นใบกระเพรา ก็ไม่ใช่ใบกระเพราบ้านเราเนาะ ใบกระเพราบ้านเขานั่นแหละค่ะ ก็คืออาหารที่ถูกปากของฝรั่งแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอยากกินขนมหวานเนี่ย กบก็นึกไม่ออกนะว่าเฮ้ยเขาจะกินขนมหวานอะไรนะคะ ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาอยากกินเหมือนเดิมที่กบเคยให้เขาชิม กบก็จำไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันผ่านมานานมากแล้วนะคะ ก็นั่งนึกอยู่ตั้งนานอะไรเนาะเขาก็บอกว่าที่มันมีอะไรเหลืองๆเหลืองๆอยู่ตรงกลาง โอ้โห นึกออกเลย เครปค่ะ เป็นเครปโรลฝอยทองค่ะทุกคน ซึ่งกบให้เขาไปตั้งแต่ซัมเมอร์หน้าร้อนปีที่แล้วนู่นนะคะ คือทำเยอะมากเนาะ แล้วก็เลยให้เพื่อนบ้านไปชิม ทีนี้ โชคดีไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ คลิปที่แล้วที่กบทำถังแตกค่ะทุกคน ถังแตกกบก็เล่นเล่นแบบฝอยทองแบบจุใจเยอะมากนะคะ แล้วมีการให้น้องหมากินด้วยนะ กบไม่ได้บอกทุกคนเนาะ กบเอาให้น้องซูซี่กินด้วย กินเป็นเล่นทิ้งกันเป็นเล่นเลยค่ะทุกคน ฝอยทองอะ่ะ ดีที่กบว่ากบทำเยอะแล้วกบก็เหลืออยู่นะคะ ก็เลยมานึกตายแล้วฉันมีฝอยทองเหลือหรือเปล่านะคะ สรุปเหลือค่ะ เหลือพอนะคะคือทำขนมเครปโรลเนี่ยคือมันไม่ได้เปลืองเยอะ แล้วก็ทำชิ้นยาวๆ แล้วก็ตัดๆเนาะสรุปพออยู่ค่ะ4คน และเขาก็เชิญเราไปกินกับเขาด้วยนะคะ วันอาทิตย์นี้ค่ะ แต่ว่าพ่อกบไม่แน่ใจว่าจะไปได้ไหม เพราะว่า กบก็ยังมีงานเชิญอีกนะคะ จาก วันเสาร์ก็คือบ้านของเพื่อนคุณสามีนะคะ คือมันครบปีแล้วค่ะ ที่เราจะเริ่มต้นไปบ้านของเพื่อนคนแรกนะคะ ของปีนะคะ ก็คืออาทิตย์นี้นะคะ กบทั้งทำอาหารแล้วก็จะต้องไปกินเลี้ยงที่บ้านเพื่อนคุณสามีนะคะ ก็เลยต้องทำให้มันทันค่ะ แล้วก็ต้องกลับมากินงานวันเกิดของคนคนนี้อีก กบก็เลยบอกสามีว่ากบคงจะไม่ไหวที่จะกินทั้งวันนะคะ กบก็เลยขอบอกว่าแค่ไปกินช่วงเช้าๆก็พอไปกินอาหารของว่างเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกันนะคะ แล้วก็บอกลูกสาวว่าอาทิตย์นี้จะยุ่งๆ ถ้าอยากจะไป บ้านงานวันเกิดหรือจะไปบ้านกับเพื่อนของคุณสามีเนี่ยก็ขอให้น้องเนี่ยกลับมา แต่น้องก็บอกว่าน้องก็ยุ่งเหมือนกันนะคะ ก็ขอไปบ้านแม่แล้วกัน แต่ว่าจะมาทักทายกันช่วงเช้าแล้วก็จะออกไปพร้อมกันเลยนะคะ สรุปว่าก็ทางใครทางมันค่ะ อาทิตย์นี้วุ่นจริงๆค่ะ ทุกคนกบอาจจะตัดต่อคลิปวิดีโอเนี่ยคืออาจไม่ทันแน่ค่ะ ไม่มีเวลาแน่ๆนะคะ อาจจะลงช้าแน่ๆเลยค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กบ แล้วก็ แฟนคลับที่ติดตามกบ อย่างน้อยก็ยังมี100-200คนที่ยังดูวิดีโอของกบตลอดนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ ดู <laughs> ดูความโก๊ะๆกังๆของกบไปนะคะ มีอะไรก็พูดคุยกันได้ค่ะทุกคน ตอนนี้กบก็กำลังจะห่อเกี๊ยวนะคะ เป็นเกี๊ยวหมูค่ะ อันนี้แหละค่ะที่กบจะเอาไปกินกับเพื่อนบ้านงานวันเกิดนะคะ ที่เขาสั่งปอเปี๊ยะเนาะ ทีนี้ปอเปี๊ยะมันมีไม่ถึง 30 แล้วค่ะ เพราะน่าจะประมาณ 28 กบก็เลยคุยกับสามีว่า เรามีแค่ 28 คือเขามาสั่งอาหารเราอย่างเงี้ยเขาก็ต้องจ่ายเรานั่นแหละค่ะ เราก็ดูว่าต้นทุนเท่าไหร่แล้วเขาก็จะจ่ายเงินมา ทีนี้กบก็บอกไปว่า เรามีแค่ 28 ชิ้นนะมันเราจะคิดเงินยังไง สามีก็เลยบอกว่า งั้นไม่ต้องคิดเงินปอเปียะคือยกให้เขาไปเลย แล้วก็ส่วน ถ้าเราไปกินกับเขาอ่ะ มันก็จะไม่พอใช่ไหมคะ จากที่จะพออยู่แล้ว 4 คน มันก็ต้องกลายเป็น 6 7 คนกบก็เลยคิดว่าทำอันนี้เพิ่มค่ะทำเกี๊ยวเนี่ยเพิ่ม แล้วก็ทอดแล้วก็ให้ฟรีไปเลย ก็คือกินด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็กลับบ้านปล่อยให้เขากินอาหารไทยกันไปแค่นี้นะคะ นี่แหละค่ะคือความคิดของกบว่ากบจะต้องจัดอย่างนี้นะคะ ทุกคน ถ้าคลิปนี้กบพูดเร็วไปกบก็ขอโทษด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่ากบรีบจริง ๆ ค่ะ กบต้องรีบทำนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนจากใจจริง ๆ ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ